นี่ไอ้แสงมณีเด้อแสงมณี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 เฮ้ยเฮ้ยแสงมณีซ้ายซ้าย แสงมณีแสงมณีโอ้โหยโอ้โหย ทีบแสงมณีไปโอ้โหมันเดิน โอ้ฟันศอกกันเที่ยเนาะ ตาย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 โอ้ยบ่แม่นดอกตั้งแจ้งไอ้หลองดอกเนี่ย เว้ย เอามามา โอ้ยศอกเพชรมณีศอกเพชรมณีเนาะ โอ้ยศอกไอ้ ศอก แสงมณีเนาะ โอ้ยแสงมณีแสงมณี เอ้ยแสงมณี โอ้โหแสงมณี โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทีบ อี โอ้ย
เขาฟันอย่างนี้เขาได้ฟันอย่างนี้
เอาฟันจับฟันไหมจับฟันไหมจับฟันไหม
เจ๋มากคนนี่ฟันอย่างนี้ มึงใช่ฟันนี่ ไม่ได้ตั้งดักคนฟังเลยฟังเลย
เออ
ได้อยู่ศอกผู้เฒ่านะครับ ศอกมาศอกเบิดแล้วนะเลยบ่แตก
เอาเอา
ครับแสงมณีนะครับผมการมวยแสงมณีได้ไหม โยน้ำโย โยครับแสงมณี
แสงมณีฟันถึกเด้อแสงมณีฟันถึกเด้อ
เพชรมณีเดินแล้ว เพชรมณี เพชรมณี เพชรมณี
ศอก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 
อากาศมันหมุนรอบกลางได้ป่ะเด้อแสงมณีครับ เดินครับเพชรมณี บึ้มอ่ะ มันถอยหนีเนาะ ไม่ค่อยเดินเนาะ ขี่กี้บ้องเนาะ เย้
เล่นง่ายเล่นได้ได้ชัวร์ต้องออโต้ R1 เย้